สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปอัปเดตข่าวกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่เรื่องของเลโอเนลเมสซี่กันก่อนเลยนะ จากศึกโกปาอเมริกาที่กำลังเตะกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ปรากฏว่า มีการบาดเจ็บครับสำหรับซูเปอร์สตาร์กัปตันทีมอาร์เจนตินานะครับเมสซี่คือลงเล่นไป 2 เกมในนัดที่ชนะแคนาดา แล้วก็ชนะชิลีนะอาร์เจนตินาตอนนี้เข้ารอบแล้วนะครับ เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเมสซี่เนี่ยจะไม่ได้เล่นในเกมสุดท้ายที่พบกับเปรูนะครับ เพราะว่ามีการบาดเจ็บหน้าขา สื่อหลายสำนักบอกว่าก็อาจจะพักไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า ผู้สื่อข่าววงในนะครับ ชาวเจนไตอย่างเลโอปาราดิโซเนี่ยรายงานว่า คืออาการบาดเจ็บเมสซี่เนี่ยหนักกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ ไม่แน่อาจจะกลับมาได้อีกทีคือในรอบรองชนะเลิศเลย คือเข้าไปแล้ว 8 ทีมสุดท้ายก็อาจจะไม่มีเมสซี่ลงเล่นนะสำหรับอาร์เจนตินานะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเมสซี่นะครับ ทีนี้มาที่ข่าวซื้อขายกันบ้าง ก็มีอัปเดตจาก ซาอุดีอาระเบียนะครับนาโช เฟร์นันเดสไปเปิดตัวเรียบร้อยนะครับ ประกาศหลังจากเรอัลมาดริดนะครับวัย 34 ปีย้ายไปอยู่กับอัลคาเซียนะครับ ก็ตามคาดนะอันนี้ก็มีการตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้ว อัลคาเซียเปิดตัวนาโชครับก็จริงๆนาโชอยู่กับสเปนนะในยูโรแต่ว่าบินไปเปิดตัวที่ซาอุก่อนนะครับเซ็นสัญญา 2 ปีครับจนถึง 2026 นะครับก็อยู่กับเรอัลมาดริดมา 23 ปีนะเพิ่งย้ายทีมเป็นครั้งแรกนะสำหรับนาโชนะครับ มาปิดท้ายที่เชลซีนะครับเชลซีกำลังจะได้นักเตะคนใหม่นั่นก็คือดาวรุ่งจากบาร์เซโลนานะครับมาร์กีอูนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้านะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการตรวจร่างกายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็บรรลุข้อตกลงนะสำหรับเชลซีกับบาร์ซ่าในการจะคว้าตัวกีอูเดี๋ยวเรื่องของค่าตัวนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาเนี่ยเดี๋ยว confirm อีกทีเดี๋ยวมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแน่นอนตอนนี้ตรวจร่างกายผ่านฉลุยครับคาดว่าจะเซ็นจนถึงปี 2030 นะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ